การใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยมันก็มีเขาเรียกว่ามันมีอ่า มันมีจุดที่แบบต้องต้องดูเยอะเหมือนกันนะคะคือถ้าใช้แบบถูกต้องกับแบบไม่ถูกต้องเนี่ยเปอร์เซ็นต์การป้องกันมันต่างกันเลยนะคะ
ค่ะค่ะ อืมอืมอืม ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นป้องกันในเรื่องของการท้อง
อืมอืม
หรือว่าป้องกันในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนาะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยเราอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องเลือกก่อนว่าไซส์ที่เหมาะสมถุงยางอนามัยที่เหมาะสมของเราเนี่ยคือไซส์เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะจริงๆอ่ะเขาบอกว่าเออให้วัดแบบเส้นรอบวงที่กว้างที่สุดนะคะเป็นมิลลิเมตรแล้วก็แบบหารสองเนาะแต่ว่าพอใช้วิธีเนี้ยจริงๆแล้วคือมันจะได้ขนาดที่มันใหญ่กว่าปกติคือใหญ่กว่าความเป็นจริงนึกออกไหมอ่าใช่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จริงๆแล้วแนะนำว่าคืออ่ะก็คือไปซื้อมาลองเลยค่ะใช่แล้วก็เอามาลองเลยเพราะว่าเอาอย่างนี้คืออย่างนี้ค่ะพี่ต่างคือเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของตัว
อืม
จูของผู้ชายเนี่ย
อาอาๆ
มันก็ไม่ได้ตรงดี
<laughs> แต่ละคนมันมีความแตกต่างเอียงบ้างอะไรบ้างอืมอืมอืมค่ะ
คือมันก็มีความแบบเป็น curve อ่าใช่ ถูกไหมใช่เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วคือเราต้องไปเอาไซส์ต่างๆเนี้ยมาซื้อมาลองเลยว่าอันไหนที่มันฟิตกับของเราตอนตอนที่มันแข็งตัวนะคะ
อื ม ค่ะค่ะ
จริงต้องเอาที่มันพอดีนะคะแล้วก็
ค่ะ
เวลาเก็บเนี่ยก็ต้องเก็บให้แบบอยู่ในที่เย็นนะก็คือไม่อยู่ในที่ร้อนนะคะแล้วก็แต่ไม่ให้เอาใส่ตู้เย็นนะก็คืออุณหภูมิค่ะปกติก่อนใช้ทุกครั้งต้องดูวันหมดอายุนะคะแล้วก็ดูตัวแบบสภาพแพ็กเกจมันด้วยตัวใส่ว่ามันเอออยู่ในสภาพที่ดีไหมมีรอยขีดข่วนอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะอืม
อืมอืม ค่ะ อ่าไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ค่ะ อืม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  ค่ะค่ะค่ะ
รักคืออะไร